สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันพฤหัสบดีที่
ค่ะ
26 มกราคม พุทธศักราช 2555 ครับ ออกอากาศผ่านทางคลื่น FM 94.75 MHz สวทน่านรวมไปถึงทางเว็บไซต์ที่ www.nanradio.net ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันดีที่ทางคณะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานำโดยท่านประธานวุฒิสภาพลเอกธีรเดช
ครับ โอ้ท่านประธานมาเองเลย
มีเพียรมาที่เมืองน่านด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ประชาชนทั้ง4จังหวัดเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองนะคะตามรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้ก็มีกันขึ้นนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาฟังว่าเขามาทำไมกันอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้นะครับ มีดังนี้ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะครับ จัดสัมมนาสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนใน 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนั่นก็ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ พะเยา แพร่ และจังหวัดน่านครับ งานแถลงข่าวกระซิบรักที่เมืองน่าน สืบสานตำนานกระซิบรักปู่ม่านย่าม่านในเดือนกุมภาพันธ์ศกนี้ พบกล่องต้องสงสัยว่าเป็นวัตถุระเบิดนะครับ ใกล้โรงเรียนราชานุบาล หน่วยกู้ระเบิด ตชด. 332 พะเยาเข้าตรวจสอบ ตามด้วยข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 มกราคม 2555 ข่าวบริการ ข่าวรับสมัครงาน และข่าวประกวดราคา ต่อไปเชิญติดตามรายละเอียดของข่าวครับ
ค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดสัมมนาสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนใน4จังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่อุตรดิตถ์พะเยาแพร่น่านค่ะเช้าวันนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดโครงการสัญจรสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในจังหวัดน่านโดยมีพลเอกธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภาพร้อมคณะประกอบด้วยรองประธานวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและสื่อมวลชนโดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้การต้อนรับมีประชาชนจาก4จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์พะเยาแพร่และจังหวัดน่านเข้าร่วมรับฟัง กว่าพันคนที่ห้องประชุมทิวลิปโรงแรมซิตี้พาร์คเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับบทบาทอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาภารกิจและภาพลักษณ์ของวุฒิสภาสู่สาธารณชนส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนกับวุฒิสภาร่วมกันเสนอปัญหาและหาทางออกที่เหมาะสมบนฐานของความร่วมมืออย่างสมานฉันท์เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาและประชาชนได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลข่าวสารและความร่วมมือด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์สมเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญค่ะ การสัมมนาดังกล่าวมีนายโสพลศรีมาเหล็กสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่านพร้อมคณะผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องถกในประเด็น3หัวข้อได้แก่ ด้านประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน ด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และด้านการค้าการลงทุน โดยมีประชาชนที่เข้าร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็น เพื่อให้เกิดความร่วมมือกันในการดำเนินการทางการเมืองการปกครอง ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม และหลังจากนั้นก็จะรวบรวมปัญหาและข้อเสนอแนะทั้งหมดส่งต่อไปยังคณะกรรมาธิการวุฒิสภา โดยผ่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่าน นำผลการมีส่วนร่วมของประชาชนมาพัฒนาและปฏิรูปการเมืองการปกครองของประเทศ เพื่อดำเนินการรวบรวมเรื่องทั้งหมดส่งต่อไปยังรัฐบาลค่ะ พลเอกธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภาก็ได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ของคณะเพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงบทบาทอำนาจหน้าที่ของประชาชนในการเผยแพร่ประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการของภาครัฐ และสามารถตรวจสอบตลอดจนข้อเสนอแนะแสดงความคิดเห็นต่างๆ เพื่อสื่อไปถึงภาครัฐต่อไปสำหรับการสัมมนาสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกำหนดรอบละ 4 ครั้งในปี 2555 เน้นพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ในช่วงเช้านี้ทางสถานีของเราก็ได้มีโอกาสร่วมถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางคลื่น
ค่ะ ค่ะ
FM 94.75 MHz ของสวทน่านรวมไปถึงสามารถติดตามรับฟังและรับชมกันได้ที่
ค่ะ
www.nanradio.net นั่นเองนะครับ
ค่ะ เพราะว่ามีจริงๆมาพูดในเรื่องของ จังหวัดน่านนะคะ
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมทางภาคเหนือนะคะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วก็การค้าการลงทุน
ครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยมีเขตรอยต่อติดต่อกับทางสปป.ลาวด้วยนะคะ
รวมไปถึงทางจังหวัดที่มาร่วมในวันนี้ทั้ง 4 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุตรดิตถ์พะเยาแพร่ก็มีเขตติดต่อกับเราจะเหมือนกับมาร่วมสนทนา
<coughs> ค่ะ ใช่ เป็นกลุ่มในภาคเหนือ
ครับเป็นกลุ่มจังหวัด
แล้วก็บอกว่าในรอบละ4ครั้งเนี่ยต่อไปก็จะไปที่จังหวัดลำปางด้วยก็เป็นทางโซนภาคเหนือข้างบน
อ๋อครับ ครับครับ
ขึ้นไปอีกหน่อยนึง ส่วนอีกครั้งต่อไปก็จะเป็นที่อีสานตอนบน เห็นท่านประธานว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมว่าประชาชนในพื้นที่แต่ละภาคนี่ต้องการอะไร
ครับ
แล้วก็รวบรวมความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยผ่านไปทาง สมาชิกวุฒิสภาของแต่ละจังหวัดเพื่อที่จะไปเข้าไปยังรัฐบาลอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ นอกจากนี้แล้วก็เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจหน้าที่ของทางสมาชิกวุฒิสภาด้วย
ค่ะ ว่าประชาช
จะได้เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
นเนี่ย
ครับ
มีส่วนร่วมในการพัฒนาปฏิรูปการเมืองการปกครองอย่างไรบ้างนะคะ ตามรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ มาต่อที่ข่าวต่อไปครับมากันที่กระซิบรักที่เมืองน่านสืบสานตำนานกระซิบรักปู่ม่านย่าม่านครับ ที่เวทีแถลงข่าวสนามหญ้าลานอเนกประสงค์นะครับบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวถนนผากองตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านโดยนายธวัชชัยอรัญญิกรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านตลาดในประเทศนะครับพร้อมด้วยนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านนายวิสูตรบัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะครับอาจารย์วินัยปราบลิป รู ศิลปินชาวน่านผู้ทรงคุณวุฒิเจ้าของหอศิลป์ริมน่านสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดน่านและสื่อมวลชนได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่านในหัวข้อที่ว่ากระซิบรักที่น่าน สืบสานตำนานกระซิบรักปู่ม่านย่าม่านนะครับซึ่งดำเนินการร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆประกอบด้วยเทศบาลเมืองน่านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดน่านชุมชนต่างๆตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งได้จัดกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่สร้างสรรค์ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทุกฝ่ายและจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่านในครั้งนี้จะส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านมากยิ่งขึ้นทำให้จังหวัดน่านจะเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพทั้งในประเทศและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและทำให้น่านนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมของชุมชนต่อไป นายวิสูตรบัวชุมผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะครับได้กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ได้รับการสนับสนุน และความร่วมมือจากทางภาคส่วนต่างๆในจังหวัดน่านทั้งภาครัฐและเอกชนได้แก่จังหวัดน่านเทศบาลเมืองน่านสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดน่านหอการค้าจังหวัดน่านเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวผู้ประกอบการท่องเที่ยวและสื่อมวลชนซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่เป็นเจ้าของพื้นที่และการให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เกิดความประทับใจอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดน่านนะครับเป็นส่วนสำคัญในการที่เป็นเจ้าของพื้นที่และต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งมีแนวโน้มของอัตราการขยายตัวที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและจังหวัดน่านเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพทั้งในประเทศและนักท่องเที่ยวทั่วโลกและจังหวัดน่านจะเกิดการบริหารจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้วยครับ
ค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะจริงๆภายในบริเวณงานนี่ตกแต่งอย่างสวยงามมีซุ้มรูปหัวใจ
ครับ
นะคะสำหรับให้กับคนที่เข้าไปในงานเนี่ยได้ไปนั่งถ่ายรูปกันด้วยนะคะและก็ยังมีภาพของปู่ม่านย่าม่านวางจำหน่ายด้วยนะคะตลอดจน <coughs> อาหารพื้นเมืองน่านไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วละไมพรก็ดีเสื้อสกรีน ผ้าปู่ม่านย่าม่านเป็นเสื้อยืดราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงเท่าไหร่นะคะและนอกจากนี้ก็ยังมี
ครับ ครับ
<coughs> ขนมอะไรนะที่เป็นสามเหลี่ยมอะที่ห่อด้วยใบตองแล้วก็คลุกด้วยมะพร้าวอะค่ะนะคะนั่นก็มีวางให้ได้รับชิมกันแล้วก็ <coughs> นอกจากนี้ก็ยังมี อะไรนะ <coughs> ส้มตำมีส้มตำด้วยนะคะมีส้มสีทองของเมืองน่านมาวางให้กับผู้ที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือใครไปเนี่ยสามารถได้ชิมฟรีหมดเลย
ครับ อืม
นะคะ เป็นภาพบรรยากาศดีมากมีข้าวซอยด้วย
ถ้าสนใจ ครับสนใจเสื้อเขาจะมีวางจำหน่ายที่ไหนต่อหรือเปล่าครับ
ค่ะ มีวางจำหน่าย ไม่ทราบว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีงานเขาเรียกว่างานอะไรนะในควงที่ใกล้ๆใกล้ๆกับร้านท่องเที่ยวน่าจะมีเปิดหรือเปล่าแต่ว่าเสื้อเนี่ยจะมีวางขายทั่วไปในตลาดก็มีค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
นะคะหรือว่าบริเวณ วัดหัวเวียงใต้ก็น่าจะมีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นมีการสกรีนด้วยฝีมือเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยประมาณ300กว่าบาท
ครับ เป็น handmade นะ
นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ ทางด้านของในวันเดียวกันของเมื่อวานที่เราเปิดตัวกระซิบรักนะคะก็ทราบข่าวมา บอกว่าพบกล่องต้องสงสัยว่าจะเป็นระเบิดได้มีการเรียกหน่วยกู้วัตถุระเบิดตรวจสอบที่จังหวัดน่านบริเวณโรงเรียนราชานุบาลนั่นเองนะคะเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะพลตรีชีวันโหระบุตรผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่านและพลตำรวจตรีฉลองชัยบุรีรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดน่านพร้อมด้วยขออภัยค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะคะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเสถียรจันอินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านพันตำรวจเอกสิทธิชัยธนันชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดินทางเข้าตรวจสอบที่บริเวณกำแพงโรงเรียนราชานุบาลตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกล่องกระดาษปิดผนึกด้วยเทปกาวถูกวางทิ้งไว้ตั้งแต่เช้าเกรงว่าจะเป็นสิ่งของอันตรายค่ะซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบกล่องกระดาษด้านบนปิดด้วยโฟมและปิดทับด้วยเทปกาวอีกชั้นวาง1กล่องไว้ข้างรั้วโรงเรียนจากการสอบถามนักการภารโรงของโรงเรียนทราบว่าตอนเช้าเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันเดียวกันเห็นกล่องนี้วางไว้จนกระทั่งเวลาโรงเรียนเลิกเวลา 16:30 น.ก็ยังเห็นอยู่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบแต่ไม่แน่ใจว่าข้างในนั้นจะเป็นอะไรประกอบกับประกาศหาเจ้าของไม่มีใครมาแสดงตนจึงได้ประสานให้เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 32 จังหวัดพะเยาให้ส่งผู้เชี่ยวชาญพร้อมอุปกรณ์ในการเก็บกู้และทำลายเดินทางมาตรวจสอบ และได้ให้เจ้าหน้าที่กั้นบริเวณห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปในบริเวณที่ต้องสงสัยพร้อมกับนำยางรถยนต์มาล้อมรอบกล่องกระดาษไว้เพื่อความปลอดภัย จนกระทั่งถึงเวลา 19:30 น.ค่ะเจ้าหน้าที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 32 ค่ายพระยางำเมืองจังหวัดพะเยาได้เดินทางมาถึงและเข้าตรวจสอบตามขั้นตอนต่างๆพบว่าภายในกล่องเป็นเพียงเศษกระจกของตู้ปลาที่แตกละเอียดใส่กล่องกระดาษปิดผนึกด้วยเทปกาวอย่างดีกันกล่องแตกและจะเกิดอันตรายแก่เจ้าหน้าที่เก็บขยะเป็นการตั้งใจทำด้วยความหวังดีของผู้ที่มาทิ้งค่ะ ด้านของทหารกันบ้างนะคะพลตรี วันโหระบุตรผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่านกล่าวว่าคาดว่าชาวบ้านในละแวกดังกล่าวได้นำมาทิ้งไว้เนื่องจากจุดบริเวณนั้นเดิมทีมีการนำขยะมาทิ้งแต่ว่าทางโรงเรียนเห็นว่าสกปรกไม่เหมาะสมจึงได้เก็บกวาดและห้ามไม่ให้นำขยะมาทิ้งอีกแต่ด้วยความเคยกระทำก็ยังมีคนมาทิ้งอยู่
อื้อฮือ
เป็นข่าวอะไรนะ
เป็นเรื่องเป็นราวกันเลย
เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยทีนี้ เขาบอกว่าประกาศหาเจ้าของเขาก็ไม่กล้ามาถ้าเกิดมาแล้วก็มีความผิดน่ะอาจจะเป็นโดนโทษฐานไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเขาเรียกเป็นการหวังดีนะ
อื
หวังดีคือ
ม
ห่ออย่างดีแต่เป็นเศษกระจกตู้ปลาที่กลัวมันจะแตกบาดมือคนเก็บขยะของเทศบาล
เป็นเศษกระจกตู้ปลาใช่ไหมครับ อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาทิ้งอ่ะเขาคงอยากจะมาออกมาบอกแล้วแหละ
ครับ
แต่ถ้ามาบอกณวินาทีนั้นน่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนแบบ
ไม่แต่ถ้ามาบอกกันตั้งแต่ตอนแรกก็คงจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วมั้งครับ
ข้อหาอะไรหรือเปล่า และนี่คนที่มาทิ้งอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็ได้อะไรทำนองนั้นนะใช่นะคะก็เป็นเรื่องโอลพ่อไปเป็นตกอกตก็ใจขวัญหนีดีฟอไปเป็นแถว
อ๋อ ไม่ทราบเรื่องอืมครับ ก ถือว่าก็ดีแล้วครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทหาร
ค่ะ
ได้มีความเตรียมพร้อมมีความ
ใช่
ป้องกัน เผื่ออาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นต่าง
แต่ถ้าเกิดมันเป็นระเบิดจริงๆมันกล่องขนาดนั้นไม่รู้รัศมีมันจะกว้างไกลขนาดไหนนะ
ๆอันตรายนะครับ โอ้ขนาดนั้น
รับรองได้เมืองน่านนี่คงไม่มีใครที่จะเดินทางมาเที่ยวแน่เพราะเรากำลังบูมในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่
ครับแต่ก็ถือว่าดีครับที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกันต้องช่วยกันสอดส่องดูแลแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับรวมไปถึงขอเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงโอ้โหมืดกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงกลางวันถึง 1ทุ่มเกือบ2ทุ่มเลยนะคะ
ครับมาต่อที่ข่าวต่อไปครับสถานีอุตุนิยมวิทยาอุทกน่าน ขออภัยครับสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดน่านนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 มกราคม 2555 ครับลักษณะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 10 นาฬิกาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทย ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศที่หนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทำให้ภาคเหนือตอนล่างมีฝนบางแห่งในระยะนี้พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาวันนี้ถึง 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือตอนบน อากาศค่อนข้างหนาวถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-9 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับวัดได้ 35.4 องศาเซลเซียสที่อำเภอ เถินจังหวัดลำปางครับ มากันที่บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน